อะไรคือเหตุผลที่ทำให้ ผู้หญิงคนหนึ่ง อาสามาเป็นครูในพื้นที่ทุรกันดารที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ
ออส ออส
เราอยู่กันมันเหมือน
หวานเอาน้ำกระเพาะให้ครู
ครอบครัวนะ ไม่ได้เหมือนครูนักเรียนหรอก เหมือนครอบครัว เหมือนเราเป็นลูกของคนที่นี่คนหนึ่ง ในขณะเดียวกันก็เหมือนเราเป็นแม่ของเด็กทุกคน
อดทนไว้นะลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้ครูจะเข้าเมืองไปเอายามาให้นะ
ถ้าเราไม่รู้ว่าเด็กมีเชื้อมาลาเรียชนิดไหน ก็จะรักษาไม่หาย หมอมีกล้องจุลทรรศน์เก่าอยู่ เดี๋ยวหมอให้ยืมไปใช้ก่อน
ขอบคุณค่ะคุณหมอ งั้นครูไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
บนเส้นทางที่เต็มไปด้วยอุปสรรค ก้าวทุกก้าวของครูเดินต่อไปได้ คงไม่ได้มาจากแรงกายเพียงอย่างเดียว
เชื้อมาลาเรียแบบ PV
ครูคะ ครู
เดี๋ยววันนี้ครูจะสอนพวกเราท่องพยัญชนะไทย เดี๋ยวอ่านออกเสียงตามครูนะ กอไก
เพราะครูคนเดียวมันต้องสอนทุกชั้น
่ ท่องให้เรียบร้อยเลยค่ะ
ตั้งแต่อนุบาลถึงป.6 เมื่อก่อนนี้ตอนอยู่คนเดียว
ต่อนะคะขอไข่
บางทีขึ้นป.1 ปีเว้นปี
พี่ลิมุ เธอทำโจทย์เลขที่ครูให้เสร็จแล้วเหรอป
หนังสือหนังหาก็มีครูเล่มเดียวค่ะเด็กก็อยู่กันด้วยความลำบากนิดนึงคือสื่อการสอนอะไรก็
.4 ป .5 นะทำโจทย์ให้เสร็จนะ เดี๋ยวครูจะเดินมาดู
น้อย
ในขณะที่สังคมปัจจุบัน มุ่งหวังเพียงให้เด็กสอบได้คะแนนสูงๆ
จริงๆโรงเรียนครูเจี๊ยบมันไม่ได้แปลกอะไรเลยนะเพราะครูเจี๊ยบคิดว่าทุกโรงเรียนมันมีหน้าที่ต้องฝึกเด็กเราจะทำยังไงที่จะฝึกให้เด็กเนี่ยมีระเบียบวินัยมีนิสัยที่ดีออกไปอ่ะ เดี๋ยวนี้สมัยใหม่การศึกษามันต้องการคนเก่งไงมันฝึกเก่งอย่างเดียว ไม่เอาอ่ะการเก่งอ่ะเก่งแล้วเห็นแก่ตัวเก่งแล้วโกงเก่งแล้วฉลาดเอาเปรียบผู้อื่นเงี้ยไม่เอาขออย่างเดียวต้องเป็นคนดี
ขอบคุณนะคะ
ลองนึกภาพ ผู้หญิงที่ถือหนังสือนับสิบสิบเล่ม เดินเท้าในป่าเป็นเวลา3 วัน ทุกๆเดือน ทุกๆเดือน ทำซ้ำๆแบบนี้ เป็นเวลานับ10 ปี
หลังจากที่เราเดินอยู่หลายๆปีเนี่ย ขามันก็เหมือนว่าปวดอย่างถาวรอ่ะ
และแม้จะต้องเผชิญกับความเจ็บป่วยทางร่างกาย แต่ครู ก็ไม่เคยเอามาเป็นเหตุผล ให้หยุดทำงาน
ก็มานึกถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะมีพระราชดำรัสของพระองค์ท่านบอกว่า เมื่อทำงานในที่ขาดแคลนอย่ายกเอาความขาดแคลนมาเป็นข้ออ้าง ในการทำงานให้ทำงานด้วยความตั้งใจและความซื่อสัตย์ ก็ตั้งแต่วันนั้นมาก็คือ ใครจะช่วยหรือไม่ช่วยก็กูจะทำเท่าที่มี แต่ทำให้ดีที่สุด
ไปก่อนนะคะครู
ตั้งใจเรียนนะลูกออส
สวัสดีค่ะ
ความยากลำบากทั้งหมด กลับกลายเป็นความสุข เพราะครูรู้ว่าสิ่งที่ทำ แลกได้กับอะไร
เราให้อนาคตเขาอะ ให้อนาคตเด็ก แต่มันก็ไม่ใช่แค่ให้อนาคตเด็กอย่างเดียวนะ ให้อนาคตชุมชนอนาคตประเทศชาติเพราะที่นี่คือประเทศไทยใช่ไหม ถามว่าถ้าเราไม่ทำ เราทุกคนไม่ทำเลยไม่มีใครทำเลย คนที่ห่างไกลก็ไม่ได้รับโอกาส จริงๆก่อนเนี่ยไปเข้าโรงพยาบาลอีกครั้งแล้ว ออกจากโรงพยาบาลก็ไม่ดีขึ้นนะแต่ปีนี้ป่วยทั้งปีป่วยทุกเดือนเลยในช่วงที่อยู่คนเดียวนั่นป่วยก็ยังสอนหนังสือนอนสอน
นักเรียนเติมคำในช่องว่างให้ถูกต้องนะ ข้อ1ผักชีโรย แพะรับ
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ
ครูคะ
ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใคร
ลูกออส
จดจำ แม้อยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำแต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมาจะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้า
ทำไมครูไม่บอกหนูว่าครูไม่สบาย
ย ไม่มีใครอยู่คำฟ้า
หนูไม่อยากได้ปริญญา
ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดีศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี วันตาย
ก็เป้าหมายครูที่มันใหญ่ เป้าหมายคืออยากให้เด็กจบกลับมาดูแลชุมชนได้เพราะฉะนั้นมันใช้ระยะเวลา มันถึงต้องอยู่ถึง18 ปีไง ครูไม่เสียดาย กับชีวิตย้อนไป18 ปีครูก็ยังจะมาอีก ครูเชื่อว่าครูใช้ร่างกายคุ้มละ กับประโยชน์ของประเทศชาติ
จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้ายไม่มีใครอยู่คำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี
นี่อาจเป็นคำตอบ
โลกยังไม่สิ้นหวัง
ที่ครูเจี๊ยบ ทิ้งไว้ให้กับอาชีพครู
ถ้ายังมั่นในความดี
ชีวิตที่เสียสละเพื่อคนอื่น
ศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี
คือชีวิต ที่มีคุณค่าที่สุด
วันตาย คนดีไม่มี วันตาย